ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาพบกับแอดนูกันอีกเช่นเคย และในวันนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าเจ้าหน้าที่ไซเบอร์เอจิกะกับคู่หูจักรกลในส่วนของเนื้อเรื่องจะโหดมัน และน่าติดตามขนาดไหนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า เปิดเรื่องมาในตอนที่1ณเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กดูเหมือนว่าในเมืองเมืองนี้นั้นก็ได้กำลังมีข่าวที่กำลังฮือฮากันอยู่เลยแหละครับ ว่ามีหุ่นยนต์เนี่ยคลุ้มคลั่ง แล้วก็ฆ่าเจ้านายตัวเองแหละนะ ซึ่งก็สำหรับในโลกนี้นั้นหุ่นยนต์นั้นจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าทำทุกๆอย่างแทนมนุษย์เลยก็ว่าได้ แต่ก็นั่นแหละเมื่อมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยทางหน่วยสืบสวนสอบสวนก็ต้องทำงานหนักกันหน่อยแหละครับ ตัดมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮิเอดะดูเหมือนว่าตัวของเธอในตอนนี้ก็ได้มาส่งทางเพื่อนๆของเธอนะครับมาช้อปปิ้งกันละนะ ซึ่งพอส่งเสร็จก็ได้ส่งไปที่สนามบินนะครับพร้อมกับแยกจากกันไปกับน้องสาวคนนึงนั่นแหละซึ่งน้องสาวคนนั้นก็มีชื่อว่าบิกะนะครับดูเหมือนว่าทางผู้ชายคนนี้นะครับจะมีชื่อว่าเฮโลลูฟคราฟเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สืบสวนไซเบอร์ดูเหมือนว่าอยู่ดีๆเนี่ยตัวของเขานั่นเองนะครับก็ได้มีหมายเรียกเฉยเลยแหละนะซึ่งก็หมายเรียกจากพวกตำรวจเลยครับซึ่งทางเฮโลนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยข้อหาทำร้ายร่างกายนั่นเองตัดมาที่ลอนดอนนะครับดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางตัวของทางเฮโลนั้นก็ได้ถูกสอบสวนอย่างหนักเลยแหละครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็ได้ตอบความจริงทุกอย่างกับทางพวกนักสืบไปเพราะตัวของเขาเนี่ยไม่ได้ทราบเรื่องอะไรเลยซึ่งดูเหมือนว่าทางเฮโลเนี่ยก็จะเป็นทางหุ่นยนต์ด้วยแหละครับซึ่งก็ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นมนุษย์มากๆเลยแหละนะซึ่งหุ่นยนต์ในเมืองเมืองนี้ก็โคตรเนียนเลยนะครับผมเนี่ยก็แยกไม่ออกเหมือนกันว่าใครเป็นคนใครเป็นหุ่นยนต์กันละนะซึ่งก็ต้องทำความเข้าใจกันอีกสักพักหนึ่งเลยแหละครับทางนักสืบเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปนั่นแหละว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่อามิคุสเป็นผู้ต้องสงสัย ซึ่งทางตัวของเฮดาเนี่ยก็ได้บอกกับทางนักสืบสวนไปเลยครับว่าถ้าดูหน่วยความจำของเขาน่ะมันก็เพียงพอแล้วไม่ใช่หรอ เขามีหลักฐานยืนยันที่แน่ชัดอยู่นะ แต่ทางนักสืบเนี่ยก็ได้บอกว่าไอ้หน่วยความจำน่าจะปลอมแปลงเมื่อไหร่ก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นคนรู้จักกับผู้เคราะห์ร้ายในคดีทำร้ายผู้เกี่ยวข้องโมเดล RF ต่อเนื่องด้วย ทุกคนให้การตรงกันว่าเป็นโมเดล RF เฮดาเนี่ยก็ได้เถียงสู้ไปนะครับว่าแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเฮโลน่ะเป็นไม่ใช่งั้นหรอ เดิมทีอามิคุสนะมีกฎบัญญัติซึ่งทางนักสืบสวนเนี่ยก็ได้เอาข่าวนะครับล่าสุดนะมาให้ดูแล้วนะ ซึ่งมันก็เป็นข่าวที่หุ่นยนต์เนี่ยเพิ่งฆ่าเจ้านายไปเมื่อต้นปีนะครับอามิคุสที่ชื่อสตีฟเกิดคลุ้มคลั่งทำร้ายมนุษย์ ถึงบริษัทโนวาเอจะปฏิเสธข่าวนั้น แต่ได้ยอมรับว่าอามิคุสรุ่นโมเดล Royal Family นี้อยู่ในสถานะบังคับหยุดการทำงานชั่วคราว บริษัทโนวาเอให้การว่าโมเดล RF ถูกสร้างขึ้นมา 3 ตัวสตีฟที่เป็นข่าวคือพี่ชายคนโตแฮโร่เป็นคนรอง และน้องชายชื่อมาวิน ซึ่งก็น่าคล้ายกันหมดเลยนะครับสามพี่น้องเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าที่พวกเขาโดนสงสัยกันแล้วนะ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะครับสตีฟอยู่ใน pod วิเคราะห์ส่วนมาวินหายตัวไปไม่รู้ร่องรอย มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะพังไปแล้ว แรงจูงใจจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่ผู้ต้องสงสัยที่ขึ้นอันดับหนึ่งก็คือตรงทางแฮโร่แหละนะถ้าสตีฟทำร้ายคนจริงๆ จะกลายว่า กฎบัญญัติใช้งานไม่ได้และถ้าเป็นพี่น้องกันไอ้หมอนี่ก็ด้วยเฮดาเนี่ยก็ได้เถียงสู้สุดชีวิตแหละครับว่ากฎบัญญัติของทางผู้ช่วยไฮโรนะก็ปกตินะเพิ่งได้รับการวินิจฉัยจากบริษัทโนวาเอเมื่อไม่นานมานี้นักสืบเนี่ยก็ได้บอกว่ามันก็เถียงไม่ได้และบริษัทโนวาเอนะมันเชื่อถือไม่ได้จะให้หน่วยงานอื่นเข้ามาตรวจสอบโดยละเอียดซึ่งเฮดาเนี่ยก็พยายามช่วยเต็มที่เลยครับว่าให้น้องเนี่ยช่วยไปสอบสวนด้วยไหมแต่ว่าก็นั่นแหละนักสืบเนี่ยก็ได้ให้ผลมาว่าเป็นคนใกล้ตัวนะให้สืบสวนไม่ได้หรอกนะคิดว่าจะไว้ใจได้งั้นหรอแต่มาทางด้านนอกทางเฮดาในตอนนี้ก็ได้มาหาหญิงสาวคนหนึ่งนะครับดูเหมือนว่าตัวของเธอน่าจะเป็นห่วงทางไฮโรมากๆเฮดาเนี่ยก็ได้บอกไปเลยครับว่าสถานการณ์ของทางฮาโลเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งน้องเนี่ยก็ได้บ่นไปนั่นแหละว่าพวกตำรวจเนี่ยหัวแข็งมากๆนี่นะเป็นการใส่ร้ายกันอย่างชัดเจนจะรีบดำเนินการทันทีเลยจงเธอก็ได้บอกไปว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทีไรก็นึกถึงเรื่องตอนโซซอนขึ้นมาเลยรู้สึกกลัวไฮโลน่ะจะถูก shutdown หรือเปล่าเฮดาเนี่ยก็ยืนยันไปนะครับว่าไม่มีทางหรอกเขานั้นสำหรับกรมสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นผู้ช่วยคนสำคัญจะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ได้อย่างแน่นอนซึ่งก็อยู่กันถึงดึกเลยนะครับจนส่งกลับบ้านไปแล้วนะในวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่ฝนตกโปรยปลายด้วยนะครับตัวทางเฮดาเนี่ยก็ได้เข้ามาหาทั้งตัวของทางฮาร์ลอดนั่นแหละซึ่งฮาร์ลอดในตอนนี้ก็อยู่ในห้องนี้มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับไม่ออกไปไหนซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้พูดคุยกันเลยครับฮาโลได้บอกว่าถ้านักสืบลาวกลับมาผมจะถูกย้ายไปที่คุมขังสภาพของดาเรียเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างซึ่งดาเรียเนี่ยก็เป็นคนเมื่อกี้แหละนะครับที่ทางน้องเฮดาเนี่ยไปเจอมาเฮดาเนี่ยก็ได้ว่าไม่ต้องห่วงหรอกจะลองไปปรึกษากับหัวหน้าโทโทกิดูฮาโลเนี่ยก็ได้บอกไปว่าคุณเองก็ไม่ต้องกังวลมากไปหรอกนะเฮดาเนี่ยก็ได้งงนะครับว่าทำไมฮาลอดเนี่ยถึงได้ใจเย็นแบบนี้น้องก็ได้คิดว่าพอรู้ตัวคนร้ายในคดีแล้วงั้นหรอฮาโลเนี่ยก็ได้บอกไปว่าผมไม่ได้ใจเย็นหรือว่าสงบอะไรหรอกนะในสถานการณ์ที่มีข้อมูลน้อยเช่นนี้เป็นการยากที่จะคาดเดาคนร้ายซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้เดากันนะครับว่าการที่มาวินหายตัวไปนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะมีการปลอมเป็นโมเดล RF ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้คิดว่าอาจจะมีคนเลียนแบบนะรุ่นโมเดลตรงกับทางฮาโลก็ได้แหละนะซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต้องรีบสืบคดีในครั้งให้ไวที่สุดนั่นแหละแต่ก็ต้องให้ความสำคัญกับการปล่อยตัวทางฮาโลก่อนเป็นอันดับแรกซึ่งทันใดนั้นเองนะครับทางนักสืบเนี่ยก็ได้มุ่งตรงมาที่ห้องห้องนี้เลยนะด้วยท่าทีที่แบบว่าโกรธเกรี้ยวมากๆเลยครับและก็ได้มาบอกข่าวร้ายว่าทางฮาโลในตอนนี้น่ะถามหน่อยเถอะว่าอยู่ในห้องตลอดเลยใช่ไหมซึ่งฮาโลในตอนนี้นะครับตัวของเขาที่นี่ตลอดแต่เช้าเย็นเลยล่ะนะซึ่งเรื่องของเรื่องนะครับในขณะที่ทางฮาโลอยู่ตรงนี้มีคดีเกิดขึ้นทางด้านนอกซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าไม่ใช่ฮาโลอย่างแน่นอนล่ะนะซึ่งผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องดาเรียนั่นเองซึ่งพวกเขาในตอนนี้ก็ได้รีบพุ่งมาหาทางดาเรียที่โรงพยาบาลกันเลยนะครับซึ่งอาการของน้องมันไหนก็โคม่าเลยล่ะนะซึ่งทางก่อนหน้านี้เนี่ยทางน้องดาเรียนั้นได้ส่งข้อความเสียงมาด้วยนะครับก่อนน้องจะถูกทำร้ายร่างกายแหละนะว่าสั่งให้ทางฮาโลเนี่ยสืบไซเบอร์ที่ซึ่งผู้เคราะห์ร้ายในตอนนี้รวมทางน้องดาเรียไปเนี่ยก็กลายเป็นคนที่5ไปแล้วทางน้องเฮดาในตอนนี้ก็ได้คุยกับคณะกรรมการจริยธรรม AI นานาชาตินะครับเขาก็ได้บอกว่า ผู้เคราะห์ร้ายคือภรรยาของตำรวจสืบสวนโซซอนที่เป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายในคดีฝันร้ายของเซนต์ปีเตอร์เบิร์กไม่นึกว่าจะถูกคนร้ายคนเดียวกันทำร้ายเอา โดยพวกเขาเนี่ยก็ได้คุยกันแหละนะครับว่าคดีนั้นกับคดีในครั้งนี้ วิธีการและสถานที่ต่างกันเกินไป พวกเขาเนี่ยก็เลยคุยกับเจ้าหน้าที่สืบสวนโทโทกินะครับว่าถึงคนร้ายจะไม่ใช่แฮโร่ของทางคุณก็ตาม การที่อามิคุสที่คลี่คลายอาชญากรรมทางประสาทสัมผัสเป็นรุ่นเดียวกับสตีฟที่คลุ้มคลั่งยิ่งไปกว่านั้นถึงไม่ใช่แฮโร่แต่ผู้ต้องสงสัยที่ถูกหยิบยกมาเป็นรายต่อไป ก็คือมาวินที่หายตัวไปโดยมติเอกฉันท์ของคณะกรรมการจริยธรรม AI นานาชาติขอบังคับใช้ให้ปิดการทำงานของโมเดล RF ในทันที ซึ่งก็เวอร์กันหมดเลยนะครับ แต่ทางหัวหน้าโทโดกิเนี่ยก็ได้บอกว่าขอปฏิเสธความปลอดภัยของแฮโร่บริษัทโนวาเอได้พิสูจน์ยันแล้วว่าปลอดภัยมาหลายครั้งแล้ว ฝั่งนู้นเนี่ยก็ได้เถียงกลับมาว่าไม่ใช่ว่าโมเดล RF มีข้อบกพร่องมาตั้งแต่แรกแล้วงั้นหรอ ซึ่งทางฝั่งของโทโดกิเนี่ยก็ได้เถียงสุดชีวิตเลยครับว่าทางโมเดล RF มีข้อบกพร่องคงถูกการตรวจของพวกคุณนะปัดตกไปแล้ว ซึ่งฝั่งนู้นก็มีเหตุผลของตัวเองเหมือนกันนะครับว่า แต่ว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์อเนกประสงค์รุ่นยุคใหม่อามิคุสนั้นลงมือเคลื่อนไหวด้วยความคิดตัวเองแม้กระทั่งการทำในสิ่งที่พวกเธอคาดไม่ถึงทางฝั่งนี้เนี่ยก็ได้เถียงไปนะครับว่ามันไปไม่ได้ เพราะว่าอามิคุสนั้นแค่ทำเป็นแสดงให้เห็นว่ามีการคิดเท่านั้นทั้งหมดเป็นเพียงแค่โปรแกรมพวกเราก็แค่ถูกทำให้เหมือนว่ามองเห็นจิตใจในคำพูดและการกระทำของอามิคุสเท่านั้นเอง ต่อให้เป็นรุ่นใหม่ก็เหมือนกันทำไมเช่นนั้นจะไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยได้ครับ ซึ่งตัวของทางน้องฮิเอดาเนี่ยก็รู้ตัวเองเลยนะครับว่าทั้งหมดนะเป็นโปรแกรมนั่นเหรอเนี่ยซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้คุยถึงคดีก่อนหน้านี้กันด้วยนะครับที่ว่าหุ่นยนต์คลั่งยิงมนุษย์นั่นแหละแต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะทำการยิงฮิเอดะด้วยนะครับแต่ว่าฮิเอดะเนี่ยก็เป็นแค่โฮโลแกรมแหละนะพวกเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าแล้วในกรณีที่ไอหุ่นตัวนั้นน่ะมันยิงทางฮิเอดะล่ะจะว่ายังไง ซึ่งทางฝั่งโปรแกรมเมอร์ฝั่งนี้เนี่ยก็ได้คิดว่านั่นน่ะเป็นการ error ของโปรแกรมเท่านั้นเอง แต่ที่ยิงไปเนี่ยคือโฮโลแกรมด้วยซ้ำซึ่งการ error ที่ว่านั้นมีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกดัดแปลงโดยฝีมือมนุษย์ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้ใส่ไฟไปต่อนะครับว่าทางไฮโรเองก็มีความเป็นไปได้ว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยนะ อย่างที่คิดไว้ อยากขอให้ทางกรมสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปิดการทำงานของเขาเสีย แต่หัวหน้าโทโดกิเนี่ยก็ได้บอกว่าคำตอบก็เหมือนเดิมกับเมื่อครู่ขอปฏิเสธ ซึ่งสิ่งที่ไอ้พวกคนใหญ่คนโตห้องกังวลเนี่ยก็คือว่าไฮโรน่ะมันเจ๋งก็จริง แต่ก็เป็นชนวนได้เช่นกัน ซึ่งคราวหน้าเนี่ยพวกเขาจะไม่จบลงแค่แท็บลอยหรอกนะไฮโรมีหนึ่งในผู้เคราะห์ร้าย ดาเรียอาเซโนวาเป็นเจ้าของ แน่นอนว่าพวกสื่อมวลชน จะต้องขุดคุยหาความเชื่อมโยงกับฝันร้ายของเซนต์ปีเตอร์เบิร์กรวมไปถึงกรณีของสตีฟคงจะรายงานข่าวกันอย่างตลกขบขันแน่นอน ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นเพื่อนอเมริกุลหรือว่าฝ่ายจักรกลมันจะกลายเป็นความวุ่นวายที่ควบคุมไม่ได้เอานะ หรือคนร้ายต้องการแบบนั้นงั้นเหรอเฮียดาเนี่ยก็ได้เถียงขึ้นมาเลยนะครับนั่งเงียบมานานแล้วนะน้องได้บอกว่าฉันก็ไม่สามารถทำการสอนไซเบอร์ได้ถ้าไม่มีทางไฮโร่ผู้ช่วยที่เป็นมนุษย์ตามความสามารถของฉันไม่ทันแล้ว ถ้าฉันไม่สามารถสืบสวนไซเบอร์ได้ ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับทางกรมสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเลยนะสรุปก็คือจะกลายเป็นว่าพวกคุณสอดปากถึงการบริหารของสำนักงานสอบสวนซึ่งพูดแบบนี้ก็เงียบปากกันหมดเลยนะครับน้องก็ได้พูดต่อว่าผู้ช่วยลูคลัฟฉันจะรับผิดชอบคอยจับตาดูเขาเองเพราะงั้นในระหว่างนี้กรุณาพักการลงโทษของเขาไปก่อนหัวหน้าโทโดกิเนี่ยก็ได้ผู้ช่วยว่าเบาะแสของคนร้ายที่พวกคุณหามาไม่ได้พวกเราสามารถหาเจอได้ทันทีเลยแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนี่คดีทำร้ายผู้เกี่ยวข้องโมเดล RF ต่อเนื่องฉันจะคลี่คลายแทนตำรวจนครบาลกรุงลอนดอนเองซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางพ่อเฮียดาเนี่ยก็ได้อำนาจสืบสวนมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งหลังจากนี้นะทางเฮียดานะครับแล้วก็ฮาโลเนี่ยก็ต้องไปสืบสวนกันซึ่งพวกเขาจะทำการเชื่อมสมองนะครับของทางดาเรียแล้วนะมายังตัวของเฮียดานะครับซึ่งทางน้องเฮียดาจะเข้าไปในสมองหรือว่าความทรงจำของทางดาเรียเองซึ่งก็แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับทางตัวของทางน้องเฮียดาเนี่ยก็ได้หลุดลงไปในความทรงจำของดาเรียเป็นที่เรียบร้อยซึ่งพอเข้ามาเนี่ยก็ได้เจอความทรงจำมากมายเลยครับซึ่งก็ได้รับรู้ถึงแม้กระทั่งความรู้สึกเรื่องราวในอดีตทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นของทางชีวิตดาเรียทั้งหมดเลยซึ่งน้องเนี่ยก็เกือบหลุดเข้าไปนะครับในภวังค์ของทางดาเรียแล้วนะภวังค์ที่ว่านั่นก็หมายถึงว่าดาเรียเนี่ยเป็นคนที่เคยโศกเศร้ามาก่อนนะครับแน่นอนแหละครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นสำหรับน้องมาแล้วนะแต่ว่าทางเนื้อเรื่องนั้นตอนนี้ยังไม่เปิดเผยตัวของน้องเนี่ยก็ได้เข้ามาในสถานการณ์ในวันนั้นที่มันเกิดขึ้นแน่นอนแหละครับว่าได้เห็นชัดเลยว่าเป็นแฮโร่เป็นผู้ร้ายแหละนะซึ่งพอหลุดออกมาแล้วนะครับเฮียดาเนี่ยก็ได้มองหน้าของทางฮาโลแบบว่าคำเหม่งเลยแหละนะแต่น้องเนี่ยก็ดูทางรู้นะครับไม่ใช่แน่ๆคนร้ายดูยังไงเป็นโมเดล RF ฮาโลเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่คนร้ายไม่มีไฝนะถ้าเป็นมาร์ควินน่ะต้องมีไฝตรงนี้อาจจะปิดบังไว้ก็ได้นะพวกเราไม่อาจสันนิษฐานได้ในตอนนี้แต่ว่าพบเบาะแสแล้วดามจับมีดมีตราประทับอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งหลังจากนี้พวกเขาเนี่ยก็ต้องไปสืบกันหนักเลยแหละครับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและแล้วก็ได้ตัดจบตอนที่1